สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง schedule เรานิดหนึ่งนะครับ อ่า schedule เรานะฮะ ปกติมันต้องจบโครงการปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปีนี้ก็ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ละ เหลืออีกปีกว่าๆนะครับ ปีกว่าๆ ซึ่งโดนโควิดไปหนึ่งปีนะฮะ ก็ตามแผนน่าจะขยับ ซี โอ ดี ไปนะครับ หนึ่งปีนะฮะ ก็น่าจะเป็น สองพันยี่สิบสาม นะครับ สองพันยี่สิบสาม เอ่อ ส่วนที่เป็น construction section แรกนี่จบหมดแล้วนะครับ งาน Design Approved Drawing นะครับ งานถนนเข้าไปที่ แดม นะครับ จาก Powerhouse เข้าไปที่ แดม นะครับ Clearing นะ จบหมดแล้ว ส่วนต่อไปก็คงไปทำ แดม กับ Powerhouse นะครับ นะครับ นี่คือส่วนที่เป็น Clearing ถนน แนวท่อ แนววางท่อนะครับ แนววางท่อส่งน้ำนี่คือจบหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็คงเข้าไปทำแดมกับ Powerhouse นะฮะ Clearing ส่วน Powerhouse ก็จบหมดแล้วนะครับ ก็ลง Powerhouse ข้างล่างนะ ต้องขน Material ขนอุปกรณ์ลงมาลุยกัน น่าจะคงเป็น ดีเลย์ไปอีกหนึ่งปีนะครับ หลังโควิดนะหนึ่งปีผ่านไปนะครับ แป๊บเดียวนะฮะ เร็วมากนะครับนะ ก็เดี๋ยวมาลุยกันต่อนะครับว่า เอ่อ หลังโควิดเนี่ยเราจะไปลุยส่วนไหนยังไงกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวมาพบกันนะครับ จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ